ทุกคนสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง FAY เหมือนเดิมนะครับ เราไป หว่านแหที่น้องกระเดื่อง ไม่หมานนะทุกคนนะ เราก็ต้องกลับมาที่เดิม <laughs> มาหน้าหมองเก้าเลยล่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนที่ใดบ่ค่ะทุกคนวันนี้เราไปตึกแหหว่านปลาไม่หมานนะเราก็กลับมากินกบเหมือนเดิมนะครับ
เล่าบ่ได้ ไอ้นั่น
เมนูกบกับเชฟ
ลิ้นจง
กบกับไก่กับไก่เอาโทษไก่เจ้าคือสีนั่น
ไก่ดำ
ฮะ
ไก่ดำ
ไก่ดำ
นั่น
ปัดโทษไก่ดำบุญตี
ลูกละลายบาทนะครับ
เนี่ยบ่ธรรมดาตัวนี้แม่ อ๋อได้กินหอดไก่ดำพี่น้องบ้านนี่ อันนี้กบสิเฮ็ดอีหยังสิผัด
ต้ม
ต้มกบ อย่าว่าเถอะเว้ย โอ้ยต้มกบพะนะ ไก่ก็สิต้มอยู่แต่ว่ากบจะเสียอย่างเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ต้มใส่กันนั่นล่ะ
ต้มไก่ใส่กบ
ได้เฮ็ดหลายอัน
โอ้ยมันเป็นแบบใดละบาด มาถามมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้หาถ้วยใส่หลาย
ต้มไก่ใส่กบพะนะ โอ้ยมันหยังอีก
อย่างกูเลย
น้ำห้อนนี่ลูกน้ำห้อนนี่ลูกบ่เล่นอยู่นี่บ่เล่นอยู่นี่ไปเล่นหมู่อื่น ไปเล่นหมู่อื่น
เล่นแล้ว
อ๋อนักกินแม่หมาลูกหมาหิวเขาลูก
มาหิวเอา
ใครนกกิน
เรากำลังเอาไก่ลงไปต้มเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะกำลังฟดบัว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 เลยไก่ดำมานะพี่น้อง ไก่ดำไก่ดำ แล้วนะทุกคนต้มไก่เสร็จแล้วครับ
ไปกินต้มไก่ปะ
ต้มไก่ดำเสร็จแล้ว
นิดหน่อยกินบะลูกต้มไก่ปะ
โอ้เพียงเธอผมตัวดำเนี่ย้
โอ ควนควนควนหอด
เรารักสุขภาพนะทุกคนนะ
แม่นะเป็นคนกินเผื่อสุขภาพไก่ดำอีหลีเด้อพี่น้อง
อืม
กินตีนมึงเนี่ยดำหอดกระดูก
ปากเสีย
กระดูกนี่ดำเลยเด้นี่
ยำตัว
ไก่ดำอีหลีของแท้
ต้องตัวไก่ดำ
ไก่ดำของแท้
ไก่ดูดำ
ดำหอดดูกเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่เบี้ยแล้วเบี้ย
เราก็จะจบคลิปไก่ดำไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ากบไม่ได้ทำ
เอามี่
กบกำลังผัด
คือบ่บู
กบจะสิคือบ่คือ
อืม
สดไก่ดำก่อนช่วงนี้
ซิมกันพี่น้อง โอ้แต่จะไปผัดของเรา แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บพี่น้องเรารักสุขภาพเราต้องกินไก่ดำนะทุกคนนะ
แม่น แซ่บคักแซ่บเนี่ย
เอาอย่างมาซ่อนบ่
เฮ้ยเหนื่อย
โอ้เสียเป็นหมดแล้ว
มันจุดๆ
มาแม่เอ้ย
ไก่ดำกับไก่ดำ ตอนนี้กำลังจะผัดกบแล้วนะครับทุกคน
น้ำตาลเนาะ
โอ้ยไง
เดี๋ยวเจ้าจะมักแบบนี้
เอามาปรุงเอามาปรุง
เอาเจ้าสิปรุงยังไงปรุง
เจ้าละมาปรุง
ก็ปรุงของมักหวานดิ
หวานใส่ลงไปมันหมดโลดโลหนึ่ง
โอ้ยใส่หลายปะนาน ยาว
ใส่หมดเลยโลหนึ่ง
ขั้นตอนน้ำตาลลงไปนะครับทุกคน
โอ้จะได้
เอาไรเนาะทำการทำงานตัว
ต้องให้หมดต้องให้หมดเอาเนี่ย
ผัดกบ
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็แดก
แหลกไล่ก็แหลกแหลกไม่ได้ไม่ต้องแหลก
<laughs> คั่วอย่างนี้ คั่วกลางถุง คั่วกลางถุงมันใส่ยังไงบ้าง อันนี้เป็นเชฟจาก ทางน้องสะแบงนะทุกคนนะ เชฟมาตะไก่น้องสะแบงกับน้องแว้งน้องแว้งเป็น
ทำไมวะ
ก็เทใส่ศอกไหลลงมาแหม
ผู้คน โอ้
โอ้
มันหนักโคตร
น้ำใจก่อน
ไม่
หมอก็เห็นเขาห้อยเกียร์เดี๋ยวก็ขีดใส่ศอก
โอ้ย
แต่ก็ใส่ดูแถมนี่
ลืมของสุด
ใส่ที่ผมคือเลย ว้าวแล้ว
เสียไรเสียไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอียงก่อน
เอ้ารถดีเหรอเกียร์ รถดี ไม่บอกรถดี
ทุกไปนี่
ถูกแล้ว
ใส่ปลาเรากินได้เลยบ่
อืมแม่
เห็นหน้าพอครัวเลยพี่น้องเอา
ก็ไปงูสิงเนี่ยวะ
โอ้ไม่อยากผากเลย
แต่ฝันงูสิงเนี่ยมาตั้งกันเลยนี่
มันจะเอาเบิ่งหน้าพอครัวเลยมันบ่แซ่บมันสิไปใส่เอาพิสูจน์มันกันนะ นี่พอครัวข่อยไล่ซ้ำกันแล้วก็พระเวท
เนี่ยคอกระทะแห้งน่ะเสียบบ่เสียบคอกระทะคู่เดียวน่ะเสียบรถ
โอ้แซ่บอย่างเดียวข่อยเฮ็ดไข่มาแล้วบ่
เอาผักมา
เอามาที่มาเอามาที่มา
บึ้มเอาผักลงบึ้ม
อ๋อชิมก่อนครับชิมชิมชิม เฮ้ยมันจังสาดกิน
น้ำแบบ
เอาหยัง
เอาบักนาวปะ เอาลามันติอ่อนเข้ม เจ้าใส่เกียร์ไปสิ
โอ้ยสิใส่หยังเสีย
ครับบันนี้เกียร์หามือเจ้า
ใส่ปลาแดกวะ
มันจะใช้แบบเว้ย
ว่าว่าผัด
แต่เขากูใส่หัวหอมนั่นป่ะ
กบก่อน
ไม่ไรป่ะ
แม่นบ่มีผักเลย เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้
ไม่ได้พัดแห้ง
กินได้ สวัสดี สวัสดีแบบ จะเสียบเอา
ใส่เลียดวะนี่
เรียกว่าผัดกบเสีย
ฮะ
ยังคือว่ามันกันไหนค่ะ
เสร็จแล้วสุคนผัดกบ
อันนั้นมัน
ผัดกบกับต้มไก่กับแจ่ว
เอาไปพัดให้แบบพัดกรอบไหมเลย แห้งๆไหม
แบบกรอบๆมาเด้อไปจีเขาเด้อพี่น้องเด้อกับ ครอบครัวไส้ถุง
กินของให้
กินเขาให้
ตอนพอหมด
มันยังอีก
ยำเขียวกับความของข้างมันมีความสามารถพิเศษ เอาล่ะสิเว่าพื้นก้อนไหนฟังเหมือน
โอ้ยไปก่อนเด้อค่ะนะพี่น้องอีไก่สิบอกพื้นก้นบ่นะ
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาบอกฝืนก้นแล้ว
จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ละบัดนี้